ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมกับมิยาอีกแล้ว กับ Roblox อีกเช่นเคย Roblox โอเค ในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Great School Breakout นั่นเองย่ารู้ไหมว่า map นี้มันเล่นไง
ไม่รู้เลย
ไงจะเป็น map ที่มึงไม่เคยเล่นจริงๆก็ได้อะใช่ไหม
อ่าใช่
ซึ่งเขาบอกว่า map นี้เราต้องโดดเรียนเว้ย เราเอาไงเราเป็นเด็กเอาเป็นเด็ก
เออ
ซึ่งตอนเนี้ยย่าเห็นอะไรตรงนั้นไหมเห็นครูหลับไหม
เห็นอยู่
นั่นแหละคือโอกาสของเราวะย่าเราจะต้องโดดเรียนเราไม่อยากเรียนใช่ไหมย่า
ใช่
โอเคปะเราโดดเรียนดีกว่าไหนขอดูหน้าคนง่วงหน่อยสิอาจารย์ไม่สอนเหรอถ้าไม่สอนผมไปแล้วนะย่าพูดอะไรกับอาจารย์หน่อยสิอาจารย์อาจจะสอนก็ได้พูดดิ
ว่า
อะไรก็ได้ทำให้อาจารย์ตื่นอ่ะ
ตื่นตื่น
อาจารย์ในเมื่อเราปลุกอาจารย์ขนาดนี้แล้วอาจารย์ไม่ตื่นนั้นเราก็ขอตัวออกไปข้างนอกแล้วนะเราไม่ขอเรียนกับอาจารย์แล้วนะ ไปแล้วนะอาจารย์ผมไปแล้วนะยังอีกยังไม่ตื่นอีก อันนั้นพวกผมโดดเรียนแล้วนะปะย่าโดดเรียนกันปะไปเร็วโดดเรียนเร็วมาเร็วเฮ้ยปุ่มอะไรวะหรือว่าทางนี้เราต้องทางนี้อ๋อนี่ไงแล้วเราจะไปเราจะขึ้นยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงเขาบอกให้เราเอามันมาได้เอ้ยย่านี่ไงได้ละได้ละขึ้นไปเลยย่ามันขึ้นไปเลยขึ้นไปเร็วเฮ้ยเดี๋ยวมันจะสูงไม่พอว่ะย่าแป๊บนึงเอาโต๊ะเอาโต๊ะโต๊ะอันนี้ไปย่านี่ย่าที่สูงเว้ยเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปไว้ย่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโอเคไปละตามไปด้วยลาก่อนนะอาจารย์อาจารย์ไม่สอนเองนะผมไปแล้วนะบ๊ายบายโอ้ความรู้สึกการที่ได้โดดเรียนมันรู้สึกดีอย่างนี้นี่เองเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ของแต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ว้าวย่าดูนั่นสิถ้าเราตกลงไปอาจจะขี้แตกตายเลยก็ได้นะย่า ไม่ย่าตายไหมนะบอกแล้วอย่าเพิ่งไปแต่ว่าเราต้อง อย่าวิ่งแบบ speedrunner ขึ้นมาเลย นั่นแหละกูไปด้วยโอ้อันนี้โอ้ยง่ายอยู่ย่าลืมบอกอย่างหนึ่งว่าย่าเขาบอกเขาล่ำลือว่าด่านนี้มันด่านที่คนหัวร้อนค่อนข้างจะหัวร้อนเลยนะย่าเอ้ยแต่ตอนนี้มันอาจจะง่ายๆอยู่ป้าย่าเราผ่านมาได้ละไปต่อดีกว่าโอเค แล้วย่ากูให้มึงกดปุ่มนี้ไว้ลองดูซิ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเผื่อชิบหายมากูโทษมึงอะกดยังย่า ทำไมไม่กดอะ อะไรวะโอ้ไม่ใจไม่กล้าดีกว่าให้ไปทางนู้นส่งมันไปตายก่อนไป <laughs> โอ้ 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 เอ้ยเกือบแล้วย่าเมื่อกี้เกือบย่าอยู่ไหนโอ้โหย่านี่พวกเรากำลังเป็นซูเปอร์แมนวะย่าบินได้พวกเราบินได้ ไปต่อดีกว่าโอเคเอ้ยด่านนี้ก็ไม่ค่อยยากนี่หว่าเอ้ยสนุกอยู่นะเอ้ย ย่าตามมาเร็วตามมารีบตามมาเร็วเร็วโดดมาเร็วโอเคขึ้นทางนี้จะว่าไป first person นี้ก็สนุกดีเว้ยแล้วเราเดี๋ยวจะขึ้นยังไงวะอ๋อ ลิฟต์ เราต้องไปกดนี่ ปึ๊บอ้าวย่ามึงขึ้นไปก่อนมึงขึ้นไปก่อนมึงไปงั้นก่อนไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปเร็วเอยไปทางไหนต่ออ๋อทางนี้โอเคต่อไปประตูนี้สินะโอ้ห้องเก็บของไปทางไหนวะทำยังไงก็ได้ขึ้นไปบนนี้สินะย่าเอ้ยอะไรสูงอ๋อรู้แล้วทำอะไรย่าหยิบถังนั้นออกไปดิเอาย่ามึงขึ้นไปเลยย่า
ไป
ขึ้นมาเลยบันไดอ่ะ
อะไรอะไร
นี่กูเห็นเอาบันไดมาแล้วเนี่ยใช่เอาบันไดมาทำไมกูเห็นในจอบันไดมึงล่องหนวะ
โอ้เฮียก็ล่องหนเหมือนกันก็ไม่มี
เอาเหรอ
เออ
แปลกเว้ย ปะไปต่ออุ้ยจะไปยังไงวะเอ้ยแป๊บนึงเราต้องอาจจะต้องฟรีอันนี้ก็ได้ เอ้ยได้ลงมาเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นย่าสไลเดอร์ไปเลยโอเคมองโอ้ยมองเหมือนตัวเองเป็นนัก free running จริงๆเลยกูไม่ค่อยชอบช่องแอร์เท่าไหร่เลยมันย่ารู้ไหมช่องแอร์มันทำให้กูนึกถึงอะไรย่า
ถึงอะไร
ผีช่องแอร์เว้ย โอเคตอนนี้ทำไมเรากลับมาอยู่ห้องเรียนวะตรงไหนไปได้ไหมไปได้ไหนวะตรงไหนมีตรงไหนบ้าง ไอย อาจารย์ชิบหายย่าหนี
Run.
อาจารย์ชิบหายแล้วอาจารย์รู้แล้วว่าเราโดดเรียนว่ะย่าหนีเร็วหนีเร็วอาจารย์มันรู้แล้วว่าเราโดดเรียนหนีเร็วอาจารย์รู้แล้วอะไรวะที่เราปลุกอาจารย์อาจารย์ไม่สอนเองอาจารย์มาโทษพวกเราเราก็โดดเรียนนะเว้ย ย่ากูโดนอาจารย์จับได้ว่ะย่า
คือเฮียมาอยู่ไม่รู้ไหน
กูโดนอาจารย์จับได้อ้าวกูได้กุญแจมาแล้วนี่อ้าวอาจารย์ไปไหนอ้าวอาจารย์ไล่ด่ากูมาอยู่นี่ว่ะกุญแจ รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยนางอ้อยอาจารย์นางโง่จับเราไม่ได้โง่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นที่สีฟ้ามาเร็วกระโดดขึ้นตัวสีฟ้ามากระโดดมาไปต่อเร็วไปกันต่ออุ้ยโรงเรียนอะไรวะไม่มันน่ามาเรียนจังเลยวะแม่งโรงเรียนอะไรวะเนี่ยแต่เปิดว่าผมไม่ค่อยชอบไปโรงเรียนแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้หมายว่าผมชอบโดดเรียนนะครับโอ้ยกูต้องทรงตัวปั๊บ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 เอามาย่าโดดไปอย่างนั้นแหละโดดอย่างนั้นโดด มันเป็นมึงยังล่วงเหมือนเดิมวะนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละย่ามาเร็วขึ้นมาเร็วตามมาเร็วกูรออยู่ตรงนี้เนี่ยค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาโอ้ยนวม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 โอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกอีดอกโอเคย่าต่อไปเราต้องมาไอ้ตรงสลิงเว้ยย่าเดี๋ยวกดปุ่มนี้ก่อนไปแล้วนะย่าเกาะไว้ไปแล้วย่ามันไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูให้เป็นยังไง เอา เด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงไปแล้วกูรอดแล้ว ไม่วิ่งไปเลยวิ่งเลยเชื่อกูชี้ไปเลยมันจะกระโดดให้ เอา
Motherfucker.
โดดมันต้องกระโดดด้วยไง
ทำไมวิ่งแล้วกูไม่จำเป็นต้องกระโดดเลยวะอะไรเนี่ยต่อไปเจอเฮ้ยลูกบาสทำไมวะ ต้องชูดลงสินะโอ้สิโดมาโลน โอ้มีแต่เวลาชูดบาสเล่นไว้ระหว่างรอมึงผ่านด่านชูดบาสรอเล่นดีวะเอ้ย ได้เลยเว้ยอุ้ย ชิบหายละเจอครูโดดไปเลยย่าเอานี้โดดมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปนั่นแหละนั่นแหละกระโดดไปด้วยเลย เอาย่ามึงล่วงใช่ไหม
ใช่
เอ้ยเอาละครั้งนี้กูไปละเจอไหนๆก็เจอครูละเอาลูกบอลปาใส่ครูแม่งเลยซ่อนตัวมันต้องซ่อนตัว มึงไม่ต้องมายุ่งกู อีครู ออกไปเลยมึงเอาชิบหายแล้วบอลทำอะไรไม่ได้เอ้ย <laughs> ชิบหาย อ๋อย่ากูโดนอาจารย์จับได้วะไปแล้วไปว้ายอาจารย์มึงเห็นกูได้ไงเนี่ยวิ่งวิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดวิ่ง ห้องน้ำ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 ช่วยได้ซ่อนซ่อนอาจารย์ชิบหายแล้วชิบหายแล้วปิดดิเฮ้ย ปิดเอ้าอ๋อทำไมกูปิดห้องน้ำไม่ได้ว่าเปิดได้แต่ปิดไม่ได้ว่าแต่อ๋ออาจารย์ผมแค่โดดเรียนเองทำอะไรเนี่ยอาจารย์ผมผิดอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยเหล้าก็ไม่ได้กินยาก็ไม่ได้สูบผมเข้าห้องน้ำไม่เฉยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ยอาจารย์อย่ามายุ่งกู กูผิดอะไรทำไมกูไปไม่ได้ เอาอะไรเนี่ยอาจารย์บักอาจารย์บักเฉยอะไรแม่งพวกแม่งกูมาเอาอะไรเนี่ยอ๋อขึ้นช่องลมเออกูว่าอยู่อะไรย่าตอนนี้มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เข้าประตูยังไง
อ่ะโยชูดลูกบาสไว้ย่ามึงต้องชูดลูกบาสชูดลูกบาสลงตรงห่วงอ่ะชูดไปแล้วมึงวิ่งเลยวิ่งหนีอาจารย์เลยอาจารย์มันขี่จักรยานสองล้อ แล้วย่าอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยชูดยัง
กำลังพูดอยู่ไม่
รออยู่เนี่ยรออยู่
1 hour later.
โอเคพอดีว่ามิยามันยอมแพ้ไปละ <laughs> มันหัวร้อนในการที่มันต้องโยนลูกบาสให้เข้าห่วงแต่มันเข้าเอาไม่เข้าห่วงนาทีไม่รู้ทำไมโอเคแปลว่าตอนเนี้ยเราก็เหลือตัวคนเดียวละโอเคเดี๋ยวเราลุยต่อเลยดีกว่าไอ้อาจารย์วิ่งว่าจับกูไม่ได้หรออาจารย์ ไปหนีเข้ารูไป ทางไหนวะอุ้ยต่อไป โอ้ลูกบาสเจอลูกบาสอีกแล้วกูโยน เอาสิ เอาเชี่ยไม่โดนเอาดิเอาดิกูจะเอาให้มึงโดนอ่ะเอาดิเอาให้มึงโดนอ่ะ เอาให้โดน โดนไปดี ปีนบันไดจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวโอ้ โอ้ ลอยได้เอ้ยโอ้โห ไม่เห็นนี่ไม่รู้เลยเนี่ยโอ้ย easy easy ด่านนี้ easy อ๋อทางนู้นทางนู้นไปนู้น เข้ารูมุดรูไป ซ้ายหรือขวาซ้ายขวาขวาซ้ายดี ว้ายล่วง ทางไหนวะกูอยู่ไหนเนี่ยลงไป ไปดิทางไหนทางนี้อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นมาจากต่อมาจากห้องนั้นนี่หว่าอะไรเนี่ยเครื่องดื่มตาไกฟ้าเกิดอะไรขึ้นโอ้ โอ้โหกินแล้ววิ่งเร็วเครื่องดื่มตาไฟฟ้านี่มันช่างดีอย่างนี้นี่เองว้า ดีจนตายเลยที่ครับโอ้โหดี ดีมากขออีกสักขวดได้ไหมขออีกสักกระป๋องอ่ะโอ้ไม่ให้เหรอห่วงจัง โอ้โห เป็นเครื่องดื่มที่ดีมากว้า ไป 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 ไปเอ้ยเดี๋ยว ไป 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 ไปอีกเร็วค่อยๆไป เย่ เย่ เย่เร็วชิบหายเลยแม่งไม่คิดว่าเครื่องดื่มนี้มันจะทำให้กูดีถึงขนาดนี้ เอออุ้ยเกือบ โอ้โห โอ้ แห้งเครื่องเดี๋ยวนี้ดีจริงๆอุ๊ย อาจารย์ครับทำไมอาจารย์ได้มาขับโกคาร์เนี่ยโอ้โห นี่คือการแข่งสินะอาจารย์นี่ตั้งใจจะท้าผมงั้นเหรออาจารย์รู้ไหมผมคือใครอ่ะผมคือเด็กแว้นเก่านะอาจารย์มันไม่สำคัญหรอกว่าเครื่องยนต์อาจารย์จะแรงแค่ไหนมันสำคัญว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยไป มาเดี๋ยวอาจารย์ต่อให้สองเสาอ่ะไป คิดว่าอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะเร็วกว่าผมเหรอ อ้าวเจออย่างนี้เจออย่างนี้ดิครับ ในตัดขูดอาจารย์ ว่าอาจารย์จะเอาดากมาซุกหน้าผมเฮ้ยอาจารย์อย่าโกงดิคิดว่าอาจารย์คิดว่าอาจารย์เร็วนักหรือไง นี่ผมนำอาจารย์แล้วเนี่ยแค่นี้ก็รู้ผลแพ้ชนะแล้วอาจารย์เน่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  ไอ้ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ โหเน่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 นี่เส้นชัยตรงหน้าแล้วอาจารย์ ชนะใสๆอาจารย์ไอ้วาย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 อาจารย์ หัวโขกพวงมาลัยตั้ง5 ชั่วโมงฝึกขับตั้งนานสุดท้ายก็มาแพ้เด็กดึงขึ้นเหรอ จืดโอ้โห free running หรือลิงวะเนี่ยเอ้ย free running อันนี้โอ้โห ตกไปโอ้โหตกไปรู้ขี้เพิ่มแน่นอนเด อาจารย์โอ้อาจารย์ยังไม่ยอมแพ้เหรอจะกะจะให้ผมกลับไปเรียนให้ได้ใช่ไหมเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์ทำอะไรผมได้เหรอเอ้ย อาจารย์เนี่ยอาจารย์ ผมไม่ทำผมไม่ยอมทำการบ้านหรอกอาจารย์ไม่มีสิทธิ์มาให้ผมทำการบ้านอาจารย์ เอ้ยอะไรเนี่ยยิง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 เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์อย่าเพิ่งเข้ามาอย่า กูโดนกูโดนแล้วอาจารย์ ผมไม่ยอมทำการบ้านอาจารย์ผมเกลียดการบ้านอย่ามายุ่งอาจารย์ไม่ยอมโว้ยไม่ยอมยุ่งกับบ้านผมเกลียดการบ้าน การบ้านเอาไปเอาการบ้านออกไปทำไมอาจารย์ไม่ทำเองอะไม่ให้ผมพวกผมทำทำไมอะอาจารย์การบ้านผมไม่อยากทำอย่ามายุ่ง ไอ้อ้าอาจารย์กล้าปาการบ้านใส่ผมอ่ะ เป็นไงล่ะโดนไปดิ วายรอดแล้วใช่ไหม อาจารย์โอ้อาจารย์คิดว่าการบ้านคิดจะทำอะไรผมได้นะอาจารย์โอ้นี่สินะทางออกของโรงเรียนรถโรงเรียนรอผมด้วยผมจะกลับบ้านแล้วไปแล้วไปแล้วนะอาจารย์ สบายใจเฮ้ยเพื่อนไปแล้วไปแล้วเด้อไปแล้วเย้ได้ออกจากโรงเรียนแล้วหลังจากนั้นเด็กชายผู้นี้เขาก็ได้สามารถโดดเรียนจากวิชาคณิตศาสตร์และเขาก็สามารถหนีรอดออกจากโรงเรียนนรกแห่งนี้ได้โอ้ โหฉันหนีรอดแล้ว โอเคครับผมก็ จบการไปแล้วนะครับผมก็เล่น มาพอสมควรละ กับ map ที่มีชื่อว่า Break School Breaking ทำกับการโดดวิชาคณิตศาสตร์ของอาจารย์ อาจารย์ตอนนี้คงน่าจะ โกรธมากเลยนะปาการบ้านใส่เราเอ้ย ทำไมอาจารย์ผมไม่ชอบทำการบ้านผมเกลียดการบ้านโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผมวันนี้ก็เป็น map แรกที่มียายอมแพ้กับการเล่น Roblox เป็นครั้งแรกนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้ยากลับมาเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ